Hello my student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องคำนามนับได้ Countable Noun กับคำนามนับไม่ได้ Uncountable Noun มันแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำนามนับได้ Countable Noun นะคะ ก็คือจะเป็นคำนามที่สามารถนับจำนวนได้เป็นชิ้นเป็นอัน เช่น boy, chair, book, school, country, biscuit นะคะ เราสามารถนับได้เป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่าอันไหนที่ไม่สามารถจับต้องได้ เช่น day, month, year แต่ว่าเราสามารถนับมันได้ เราก็เรียกว่าเป็นคำนามนับได้นะคะ ต่อมาเป็นคำนามนับไม่ได้ Uncountable Noun มีอะไรบ้าง Uncountable Noun เนี่ย มันจะเป็นคำนามที่เราไม่สามารถระบุจำนวนได้ว่ามีกี่ชิ้นกี่อัน แต่ว่าเราเห็น เราสามารถเห็นได้ แต่เราไม่สามารถนับได้ เช่น ข้าว ข้าวเป็น rice rice เนี่ย หรือว่าข้าวในภาษาไทยเนี่ย ฝรั่งเขาจะบอกว่ามันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถนับข้าวเป็นเม็ดๆได้ เราจะสามารถนับข้าวได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในถุงหรือว่าอยู่ในกระสอบนะคะ หรือว่าอย่างอื่น ชีส เราก็ไม่สามารถนับได้เหมือนกัน นักเรียนลองอ่านดูนะคะ อย่างเช่นเงินเหมือนกัน เงิน money ภาษาอังกฤษเขาก็ว่ามันนับไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเราสามารถจับต้องเห็นเป็นจำนวนเงิน แต่ว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้เหมือนกัน ต่อมา ถ้าเราจะทำคำนามนับไม่ได้ให้มันนับได้ นักเรียนดูที่ตัวสีแดงนะคะ คือเราจะใส่ภาชนะให้มัน อย่างเช่น a bottle of milk milk เฉยๆเนี่ยจะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถกินนมได้เป็นหยด ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ขวด a bottle of milk นม 1 ขวด เห็นไหมเราสามารถนับได้แล้ว A glass of water a glass of water น้ำ 1 แก้ว ใช่ไหมคะ น้ำเราก็ไม่สามารถนับเป็นหยดได้ ต่อมา bread ขนมปัง บางคนอาจจะว่าขนมปังเป็นนามนับได้แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ขนมปังเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เราจะใส่ให้มันนับได้คืออย่างเช่น a loaf of bread a loaf of bread ขนมปังหนึ่งแถวหนึ่งก้อนนะคะ หรือว่า a slice of bread a slice of bread ขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะหรืออย่างเช่นเนื้อค่ะ meat meat จะเป็นเนื้อเนี่ยเขานับไม่ได้ เราจะต้องใส่ให้เขาอย่างเช่น a kilo of meat เนื้อ1กิโล สบู่ สบู่ก็นับไม่ได้เหมือนกันนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเลยให้ใส่ว่า a bar of soap a bar of soap ก็คือสบู่หนึ่งก้อน a bar of chocolate a bar of chocolate ต่อมา furniture เอาบางคนเนี่ยอาจจะแบบ furniture โต๊ะอย่างเงี้ยเขาก็เฟอร์นิเจอร์มันเป็นความหมายรวมๆเนาะ ก็เลยนับไม่ได้ ก็เลยใส่มันเป็น a piece of furniture นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อมา อ่ะ ต่อมาให้นักเรียนศึกษาคำนามที่นับไม่ได้ แต่ว่าเราใส่ภาชนะใส่อะไรให้มันนับได้นะคะ ให้นักเรียนลองอ่านดูนะคะ ต่อมาค่ะ Let's practice คุณครูก็จะมี activity ให้นักเรียนทำลงในใบงานนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้แยกว่าคำนามไหนเป็นคำนามนับได้ คำนามไหนเป็นคำนามนับไม่ได้ เช่น book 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 คืออะไรคะ หนังสือ หนังสือนับได้ไหมคะ นับได้นะคะ ก็เอา book มาใส่ในช่องคำนามนับได้ ต่อมา sugar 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 หมายถึง น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นคำนามนับได้ไหมคะ เราซื้อขายกันเป็นเม็ดไหมคะ ไม่ได้เนาะคำว่า sugar ก็คือจะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ sugar นะคะ ก็ต้องมาอยู่ในช่องของคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนทำไปค่ะ ทั้งหมดนี้มี 20 คำนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วส่งคุณครูให้คุณครูเช็คงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ